สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวเรื่องวิถีชีวิตเรื่องการแข่งขันมาดูว่าคนยุคนี้สมัยนี้จะต้องแข่งขันอย่างไรเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะดร.สมชายหัตถลีลหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด จะมาให้คำตอบทุกแง่ทุกมุมสวัสดีครับดร.สมชายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคือเราต้องยอมรับว่ายุคนี้สมัยนี้ในการแข่งขันว่าคล้ายๆว่าฉีกตำราแข่งเลย
ครับ
ไอ้แบบนี้มันจะทำยังไงอะ
ต้องบอกว่าอย่าไปว่าฉีกตำราเลยนะฮะ ต้องบอกว่ารู้จักพลิกแพลง
ครับ พลิกแพลง
<laughs> นะ คือตำราที่มีเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นพื้นฐาน
อืม
คือทุกเรื่องในตำรานะครับ ที่สอนมาว่าจะเป็นการตลาดนะฮะในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้นะครับที่สอนกันมาเป็นพื้นฐานหมด
อืม
แต่ว่ารูปแบบของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
เวลาเอามาปฏิบัติอ่ะ
มันเปลี่ยน
อืม
คือสถานการณ์เปลี่ยน สภาพแวดล้อมเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยองค์ประกอบที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งที่เป็นสภาพแวดล้อมก็ดี ซึ่งเราก็เคยพูดกันนะครับ
ฮะ
ก็มาทบทวนกันนิดนึง ถ้าผมพูดถึงเรื่องของ PEST นะครับ ก็คือ PEST
อืม
เพื่อจำง่ายนะครับ
ครับ
ที่แปลว่า แมลงนะครับ คือ PEST PEST เนี่ยนะครับ
อืม
ความหมายคืออะไรก็คือเรื่องของการที่เราต้องวิเคราะห์เรื่องของ political ก็คือเศรษฐเรื่องของระบบระเบียบเรื่องของกฎหมายเนี่ยนะครับ
ฮะ
นโยบายอาจจะเปลี่ยน
อ่า
ทุกวันแล้วก็กฎหมายก็เปลี่ยนทุกวัน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น เรานึกถึงสภาพแวดล้อมวันนี้นะครับ กฎหมายที่เปลี่ยนจากการรวมตัวของประชาคมอาเซียนนี่ก็มีการเปลี่ยนแล้ว
อืมอืม
เห็นไหมครับ เพราะว่ากรอบภาษีเนี่ยจากเคยที่เก็บกันมีกำแพงภาษีก็ลดลงมาเป็นศูนย์แล้วก็ปี 20115 เนี่ยนะ ในสินค้าทุกตัวเนี่ยเป็น 0% ยกเว้นภาคบริการซึ่งบางเรื่องเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ลดทั้ง
ครับ
100% ก็ยัง
อ่า
บางเรื่องยังลดไม่หมดนะครับอาจจะมีเหลือบางส่วนนะครับ
ครับ
แล้วก็บางเรื่องเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า มันเป็นทั้งอุปสรรคและเป็นโอกาสเห็นไหมครับแค่กฎหมายเปลี่ยนเรื่องนโยบายเปลี่ยนเรื่องข้อตกลงที่มีการตกลงร่วมกันเรื่องของอาเซียนเนี่ยนะเรื่องบอกว่า
อืม
AEC เนี่ย หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไร อันนี้เรื่องใกล้ตัวที่อาจจะเกิดขึ้นในเวลาเร็วนี้นะครับถ้าปรับตัวก่อนก็ได้เปรียบก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การที่เราจะบอกว่าเดินตามตำราไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่านโยบายเปลี่ยน
เพราะว่าตำราเกี่ยวเรื่อง AC ไม่มี
ไม่มี ตอนเรียนไม่มีแต่ตอนนี้ไม่มี
ไม่มี ยังไม่ได้แต่งขึ้นมา
นะก็ต้องพัฒนาและต้องพลิกแพลงแล้วนะครับปรับตัวให้ได้สถานการณ์เอาละครับเรื่องอะไรอีกเรื่องของ
ครับ เออ
economic เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจนะครับกระทบกันทั้งโลกพอ EU มีปัญหานะครับเขาบอกรวมตัวกันเนี่ยของ EU เนี่ยรวมกันมาแล้วก็มีปัญหา
ฮะ
แล้วตกลงรวมกันยังไงแล้วอาเซียนรวมกันจะมีปัญหาไหม ต้องบอกว่าไม่พัฒนาไปอย่างนั้นต้องบอกว่า
ครับ
อะไรที่เกิดขึ้นก่อนก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปลองผิดลองถูก
ครับ
เรารู้นี่เขารวมกันอย่างนี้มีปัญหาเราก็อย่าไปรวมไอ้ที่เขารวมกันเนี่ยแล้วมีปัญหาก็เรื่องเดียวคือเรื่องสกุลเงิน
เรารวมรวมรวมหน่อย
เรารวมแบบไม่รวมกันคืออย่าจับแน่นเกินไป
เออ
อย่าไปชิดตัวเกินไป
ให้มันดิ้นได้บ้าง
เอาเป็นว่าจับมือกันเจอกันได้คุยกันรู้เรื่องแต่อย่าไปอยู่บ้านเดียวกันเลย
ครับ
<laughs> เดี๋ยวทะเลาะกัน
เออ
ก็เกิดปัญหาและก็แบบเดียวกับทางยูโรเนี่ยนะที่เขามีปัญหาเรื่องความต่างศักย์ต้องบอกแค่ความว่าต่างศักย์แล้วกันเพราะอีกคนนึงเก่งอีกคนไม่เก่ง
อืม
พอใช้สกุลเงินเดียวกันมีต้นทุนเท่ากันมันไม่เหมือนกันอ่ะเพราะไอ้คนเก่งอีกคนไม่เก่งไอ้คนไม่เก่งก็ไม่รอดไอ้คนเก่งก็ชนะ
ครับ เออ เออ
มันก็เลยมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจมันก็มีผลกระทบเช่นเศรษฐกิจจะขึ้นจะลงเนี่ยทุกครั้งขึ้นมันก็มีผลลงก็มีผลขึ้นอะไรขายดีลงอะไรขายไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ฮะ
มันก็ต้องวิเคราะห์กันนะครับว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการตลาดก็ต้องมีองค์ประกอบของเรื่องของ economic แน่นอนและเรื่องอะไรครับเรื่องของ S ก็คือเรื่องของ
ครับ
social lifestyle เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยลืมนึกถึงเรื่องนี้เรื่องของสังคมไลฟ์สไตล์ของคนในสังคม สังคมก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าวันนี้ยิ่งรวมกันเป็น AEC เนี่ยนะครับแต่ละประเทศแต่ละชาติก็มีขนบธรรมเนียมประเพณีของตัวเอง
ครับ
ไอ้จะมารวมกันเนี่ยไอ้ประเทศนั้นเข้ามาเราก็ต้องรู้ก่อนว่าธรรมเนียมเขาเป็นยังไงเราจะไปค้าขายประเทศเขาเราก็ต้องรู้ธรรมเนียมเขาเป็นยังไง
อืม ครับ
สังคมเขาเป็นยังไงเห็นไหมครับ
อืม
แล้วตัวสุดท้ายคืออะไรคือเรื่องของ T เทคโนโลยีวันนี้ถ้าเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเนี่ยแล้วมันเร็วหมุนเร็วมากเทคโนโลยีนะครับเราไม่เคยคิดหรอกครับว่าเรื่องของสื่อเนี่ยเราบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยนะครับเมื่อก่อนก็ใช้วิธีการทำ outlet ให้คนเดินมาหา เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องเดินไปเราไม่ได้ลูกค้าเดินมาหานะครับ
ครับ
แล้วเราก็ไม่ต้องไปหาลูกค้าเพราะลูกค้าเดินมาหาเราเอง
อืม
โดยใช้สื่อก็เรียกเทคโนโลยีอย่างตัวอย่างนะครับผมจะพูดให้ฟังอย่างตัวนี้นะครับ
อืม
อย่างเดี๋ยวนี้นะครับเขาก็มีการวิเคราะห์กันว่าอ้าวแล้วธุรกิจเป็นยังไง
ครับ
อย่างตอนนี้มีเรื่องของ App Store อย่างสมมุติว่าตอนนี้ผมจะชี้ให้เห็นว่า อย่างบริษัทเนี่ยนะครับ สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับเราบอกว่าอ้าวอย่างเนี้ยเรามี หนังภาพยนตร์
แอปพลิเคชันเหรอ อ่า
เรามีการนำเสนอ
ครับ
นะครับเราก็สามารถที่จะเอาแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับมาลงไว้ในนี้ได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับก็สามารถที่จะช่วยทำให้ระบบเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ พอดีเครื่องแฮงไปแล้วนะฮะ
ครับ
ที่ผมอยากอธิบายคือว่าเดี๋ยวนี้มีระบบ Android มีระบบสมาร์ทโฟนมีระบบนะครับ iPad นะครับในรูปของ
อืม
แท็บเล็ตต่างๆ
อ่า
สิ่งเหล่านี้
เอาเป็นว่าการตลาดเคลื่อนที่แล้วกันง่ายๆ
เอาการตลาดเนี่ย
เออ
ไปใส่ในเครื่องมือ
ครับ
ถ้ามีเทคโนโลยีดีนะครับเทคโนโลยีดีก็สามารถวิ่งไปสู่ลูกค้าได้เป็นการสื่อสารแบบทางเดียวก็จริงแต่ว่าสามารถที่จะมีไม่ใช่แค่เทคนะ
อืม ครับ
เป็นรูปของวิดีโอไฟล์นะครับมีทั้งภาพเสียงประกอบทำให้
การเคลื่อนไหว
คนดูแล้วก็โอ้โห
อ่า
อยากเข้ามาซื้อสินค้า
ครับ
สามารถใช้สื่อเครื่องมือผ่านเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเอาเป็นการบอกต่อได้เป็นการนำเสนอได้เป็นการขายสินค้าได้เห็นไหมครับเพราะเทคโนโลยีมีการพัฒนา
อืม ครับ
และอะไรอีกนอกจากเทคโนโลยีแล้วเนี่ยนะครับนอกจากผ่านการบอกผ่านเรื่องของเครื่องมือสื่อสารแล้ว ยังผ่านเรื่องของการใช้ Search Engine ต่างๆจากเว็บไซต์ต่างๆ
ครับ
เห็นไหมครับถ้าสามารถทำให้ตลาดของเราเนี่ยหรือสินค้าเราหรือชื่อของบริษัทเราเนี่ยเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับเนี่ยนะครับคือเรียกว่าติดอันดับเหมือนวิธีการทำให้
ครับ อืม
เวลาคน search หาอะไรเนี่ยถ้านึกถึงอันนี้ คีย์ชื่อเข้าไปว่าอยากซื้อสินค้าอะไรปุ๊บ สินค้าของบริษัทเราไปขึ้นโชว์ก่อนแสดงว่าเรามีโอกาสเข้าไปหาถึงลูกค้าได้ก่อนเขาบอกการที่ไปถึงลูกค้าก่อน
ครับ อ่า
เขาเรียกว่า
คนนั้นได้เปรียบ
ได้เปรียบ
อ่า
แต่ยังไม่ชนะนะ
เขาเรียกว่าลงมือก่อนได้เปรียบ
รู้ก่อนทำก่อนได้เปรียบ
อ่า
เข้าถึงก่อนได้เปรียบ
ครับ
แต่ว่าลูกค้าจะตัดสินใจไหมถ้าเกิดว่าเขามีสามารถนำสินค้าที่มีคุณค่าและก็สามารถนำเสนอเรื่องของคุณค่าที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะรู้สึกได้ว่ามีคุณค่าแล้วเป็นสิ่งที่จับต้องได้ยังไงแล้วก็แล้วแต่นี้ก็ต้องสามารถ ทำให้ลูกค้าเนี่ย ตัดสินใจมาเป็นลูกค้าได้อันนี้ถือว่า
ครับ
ชนะ
ครับ
แต่ยังไม่ชนะตลอดไปนะ
เออ
ต้องรักษาลูกค้าได้อีกเห็นไหมครับ
ครับเดี๋ยวคราวนี้มากระชับพื้นที่มาเรื่องใกล้ตัวสักนิดหนึ่งการปรับตัว
ครับ ครับ ครับ
ของธุรกิจเครือข่ายขายตรงเกี่ยวเรื่องตลาดการแข่งขันของ AEC ที่จะเกิดขึ้นอีก2 ปีเนี่ยต้องปรับตัวไง
ครับ การที่นึกถึงว่า AEC จะเกิดการรวมตัวกันเป็น
ครับ
ข้อตกลงนะครับเป็นเรียกว่ากรอบการค้าที่มีการตกลงกันร่วมกัน10ประเทศเนี่ยนะครับ
10ประเทศเนี่ย อ่า
ต้องบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะเอาเรียกว่าไม่ต้องมองใครละเรามองไทยเราเนี่ย
ครับ
เป็นศูนย์กลางในพื้นในต้องบอกว่าในบริเวณนี้ที่เป็น ต้องบอกว่าในกลุ่มของประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับ
เป็นไข่แดงเป็นไข่แดงเหรอ
เรานี่อยู่ตรงกลาง
เออ
<laughs> นะฮะ
ครับ
คำว่าไข่แดงก็คือ
ตรงกลาง
ล้อมรอบไข่ขาวของเราเนี่ยที่เราเป็นไข่แดงเนี่ย
เออ ครับ
ล้อมเราเนี่ยก็มีตั้งแต่พม่านะครับพอมองแผนที่ประเทศไทยพม่าฝั่งซ้ายตะวันตก
เออ
ขึ้นไปก็เป็นอะไรครับ
ลาว
ลาวขวามือนะฮะ
เขมรกัมพูชาเวียดนาม
ลงมากัมพูชา เวียดนาม
อ่า
เนี่ยนะครับ
มาเลเซีย
มาเลเซียอยู่ข้างล่าง
สิงคโปร์
สิงคโปร์ก็ข้างล่างเรา
ครับ
เรานี่คือ center เลยนะ
ครับ
เราไม่ต้องพูดถึงบรูไนกับอินโดนะเพราะนั่นเป็นเกาะอยู่ไกลไป
อ่า อยู่ไกลไป
เอาตรงนี้ 6-7 ประเทศนี่แหละ
พื้นที่เชื่อมถึงกันเนี่ย
โอ้โหที่เชื่อมถึงกันเนี่ยนะและต่อไปในการคมนาคมเนี่ยจะสะดวกเพราะว่าต่อไปในอนาคตอีก5ปี10ปีมีรถไฟรางคู่มีรถไฟ
ครับ
high speed train จากจีนริงกันหมดเลย
อืม
อะไรเกิดขึ้น
ก็ได้ดิตลาด
ก็แสดงว่าเรานี่อยู่ตรงกลางนะ
อยู่ตรงกลางตลาดมหาศาลเนี่ย
นี่คือ เหตุผล
ฮะ
ทำไมที่ดินเนี่ยทางอีสานนี่ขึ้นเอาขึ้นเอา
เอ เดี๋ยวนี้ทางอีสานเหนือในแพงนะที่ดิน
เหนืออีสานนี่
เพราะอะไร
ก็มันเป็นศูนย์กลางต้องบอกอย่างนี้ถ้าพูดถึงขอนแก่นเนี่ยเขาบอกเป็นฮับเลยเป็น
น้ำไม่ท่วมอ่ะ
center เลยนะ เอากากบาท
อุดรขอนแก่นนะ
เหนือตัดมาเนี่ยนะตรงกลางเลย
เออ
เห็นไหมฮะ
ครับ
นี่ก็คือตรงกลางไข่แดงละ เห็นว่าไหมครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ประชาคมอาเซียนรวมตัวกันเนี่ยผลกับการเคลื่อนย้ายแรงงาน เงินทุน สินค้าเสรีเนี่ยอนาคตเนี่ย
ครับ
ถามว่าเงินไหลเข้ามาไหมมีเห็นได้จากชายแดน คนไหลเข้ามาไหม ต้องบอกว่าที่ไหนมีคนที่นั่นมีเงิน
อืม
แล้วถามว่าคนเข้ามาเยอะเนี่ยเงินจะเยอะไหม
ก็อยู่ที่เรา
ก็ต้องมาป
<laughs> เงินเยอะแต่เราจะมีปัญญา
ระเทศ ที่เราอยู่ที่เราจะตักตวงได้ไหมดูดได้ไหม
<laughs> เออ
ต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมหลายกันก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วเงินจริงๆเนี่ยมันอยู่ในรอบตัวเราไม่มีรอบอะไรแล้วทุกประเทศเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยนี่ก็ทุกปีก็ผลิตเงินเพิ่มทุกปีแหละ
ครับ เออ
ต้องบอกว่าปั๊มแบงค์พิมพ์แบงค์กันทุกปีอะนะปีหนึ่งของเราเนี่ยดูทุกเดือนโดยเฉลี่ยก็เดือนละ900ล้านถึง 1,000 ล้าน
ฮะ ฮะ ครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะ
แต่มีทองค้ำประกันนะเวลาพิมพ์เงินทีเออ
เราก็พิมพ์ เพราะโดยพื้นฐานง่ายๆเขาว่าอ้าวทำไมต้องพิมพ์อ้าวก็คนมันเกิดขึ้นทุกปี
ครับ
แล้วถ้าคนเพิ่มขึ้นแล้วเงินมันไม่เพิ่มขึ้นแล้วฐานเงินมันจะน้อยลงก็ไม่พอเงินไม่พอใช้สิก็ต้องพิมพ์แบงค์เพิ่ม
ครับ พิมพ์บางทีแบงก์เก่าด้วยขาดด้วย
นะแต่เราไม่ได้พูดถึงว่าแบงค์เก่าแบงค์เก่าก็ทำลายแต่ที่พิมพ์เพิ่มอยู่ในระบบเนี่ยคือเพิ่มขึ้นแน่นะเอาไว้ว่าบวกเลยนะเพิ่ม
ครับ ประชากรเพิ่ม
แต่ของเรายังน้อยนะเมื่อเทียบกับอเมริกันเขาพิมพ์เดือนนึง
อ่า
44,000 เหรียญ
ครับ <laughs> เออ
<laughs> ต้องบอกว่าเยอะ เอา 44,000 คูณ 30 เข้าไปนี่เป็นเท่าไหร่ละ <laughs> ต้องบอกเป็นล้านล้านแล้ว
เป็นล้านๆนะ
นะต้องบอกว่าเราปีนี้ GDP เราก็12 ล้านล้านง่ายๆเขาพิมพ์เดือนหนึ่งนี่ก็โอ้โหต้องเท่าไหร่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็สามารถเรียกว่าซื้อผลิตได้ทั้งประเทศของเรานะแค่พิมพ์เงินเข้ามาในระบบเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ครับว่า
อ่า
โดยระบบแล้วเนี่ยแล้วก็โดยข้อตกลงการค้าเสรีที่จะเกิดขึ้นในกรอบนั้นกรอบนี้เนี่ยมันมีหลายกรอบเหลือเกินนะครับอาเซียนบวก3บวก6เอเปกนะ TPP โอ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ลิงก์กันไปลิงก์กันมาเนี่ยเอาไปว่าไทยเราอ่ะเขาบินไปบินมาเราอยู่ตรงกลาง
ครับ
ยังไงเราก็ได้เปรียบ
แต่สำคัญนะนักวิชาการออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
ครับ
คนไทยเนี่ยล้าหลังเรื่องภาษาเนี่ย
ครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นอุปสรรคในการขับเคลื่อนไหม
มีคนถามผมว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันถ้าพูดถึงเราอยู่ในหัวข้อประกันการแข่งขันเนี่ยที่มันเข้มข้นเนี่ยจะเป็นยังไง
เออ
นะฮะ
ก็ได้เลย
แล้วเราต้องพลิกตำราแบบไหน เรื่องนี้น่าสนใจนะ
ครับ
จะเอาเบรกหน้าไหม
<laughs>
<laughs> เพราะมันน่าสนใจมากเลย
เออมันก็คือลากยาวหน่อยเพราะเบรกนี้อาจจะกระชั้นชิดนิดนึง
ครับ ครับครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา JNC สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ JNC ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินอีกครั้งครับ